สวัสดีค่ะ วันนี้เราลองมาดูรุ่น สิบสอง มิลถึงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า มิลนะคะ เดี๋ยวน้องจะดูให้ดูแล้วก็ดูโปรกันนะคะ อันนี้ดูให้ดูคร่าวๆที่น้องมีสต็อกนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มต้นเนาะที่หินอความารีนนะคะ ไซส์ประมาณ สิบสอง มิลค่ะ ถือว่าเกรดสวยสีฟ้าสวยเลยค่ะ ชิ้นนี้น้องโรตีจัดโปรให้เก้าร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งฟรี ใครรับก็ทักมาได้เลยนะคะ เอ่อ โปรเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ส่งฟรีปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่ม แล้วก็น้องมีของแถม มีอุปกรณ์แถมให้ทุกชิ้นเลยนะคะ สามารถวัดรอบแขนแล้วก็สั่งเข้ามาได้เลยค่ะ น้องทำให้ฟรีทุกชิ้นเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นหิน amethyst นะคะ จะเป็นงานอุรุกวัยค่ะ สวยมาก นี่เลยค่ะ ไซส์ ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสาม มิลนะคะ ตัวนี้น้องจัดโปรให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ สำหรับ amethyst นะคะ ต่อไป Super Seven เกรดสวยมาก ไซส์ประมาณ สิบสองจุดห้า นะคะ เกรดนี้น้องโรตีจัดโปรให้ สามพัน บาทค่ะ นี่มีตัวนี้หินนางฟ้านะคะ ตัวนี้ไซส์ สิบสอง นะคะ จัดโปรให้ หนึ่งพัน บาทค่ะ น้องๆโรตีจะพูดไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนความหมายหรือคุณสมบัติ เดี๋ยวพี่ๆสามารถทักแล้วก็สอบถามเข้ามาแล้วเดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ เพราะว่ามันมีจำนวนที่เยอะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนอัพโหลดนี่มันจะช้าใช่ไหม ไหมเขียวตัวนี้ สิบสอง มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรให้ แปดร้อย ค่ะ ไหมทองเนี่ยสวยมาก ไซส์ประมาณ สิบสอง มิลนะคะ ชิ้นนี้รู้สึกว่าน้องจะน้องโรตีจะลดพิเศษเลยค่ะ ที่ สามพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ มีปู่โสมเฝ้าทรัพย์นี่สวยมาก ไซส์ สิบสอง มิล จัดโปรให้ สองพัน นะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นบอสวานาอาเกตนะคะ ไซส์ประมาณ สิบสี่ มิลนะคะ จัดโปรให้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ ทูมารีนเนี่ยเกรดสวยมาก ไซส์ประมาณ สิบสอง มิลนะคะ จัดโปรให้ สองพัน เหมือนกันเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ อ่า โรโดโคไซนะคะ ก็ไซส์ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ เกือบ สิบสอง เหมือนกัน นี่ก็จัดโปรให้ สองพัน ค่ะ มีตัวนี้ อ่า เข้ามาใหม่ อัมพันหรือแอมเบอร์นะคะ ชิ้นนี้ก็จัดโปรให้ สี่พัน บาทนะคะ ไซส์ประมาณ สิบเอ็ด มิลนะคะ สวยมาก แล้วก็มีเซเรไนท์ไซส์ สิบสอง มิลจัดโปรให้ หนึ่งพัน บาทเช่นกัน นี่เลย เซเรไนท์สีขาว สวยเลย แล้วก็มีสตรอเบอรี่ควอตซ์นะคะ ไซส์ สิบสอง มิล เกรดสวยเกรด A เลยค่ะ ชิ้นนี้ก็จัดโปรให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันเนาะ Moonstone จะอยู่ที่ไซส์ประมาณ สิบสาม มิลนะคะ สิบสามถึงสิบสี่ มิล เดี๋ยวน้องโรตีจัดโปรให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยค่ะ เกรด A รุ้งชัดเลย ซูเปอร์ ยี่สิบสาม ไซส์ประมาณ สิบสอง เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จัดโปรให้ สองพัน บาทเลย แล้วก็ตัวนี้ชิ้นนี้ค่ะ ไหมห้าสีพี่รุนเนาะ ชิ้นนี้น้องโรตีจัดโปรให้ สามพัน นะคะ เกรดสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ แก้วมณีใต้น้ำหรือเพชรพญานาคเนาะ ไซส์ สิบสอง มิล จัดโปรให้ แปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไหมฟ้าพี่รุนเนาะ แต่เป็นเกรดใส จัดโปรให้ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีโป่งขามนี่เลย โป่งขามไซส์ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม มิล น้องโรตีจัดโปรให้ สองพัน เหมือนกันค่ะ บอสวานาอาเกตนะคะ น้องไซส์ สิบสอง มิล ชิ้นนี้จัดโปรให้ หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่เลยค่ะ หินแท้เกรดสวยทุกชิ้นค่ะ เฮมาทอยนะคะ หินเฮมาทอยสี two-tone เนาะ ไซส์ประมาณ สิบสอง มิล จัดโปรให้ หนึ่งพันห้าร้อย เลยค่ะ นี่สำหรับใครที่ชอบแก้วนางขวัญหรืออเมทิสติดปวกนะคะ หรือโป่งขาม อเมทิสติดโป่งเนี่ยนะคะ ไซส์ สิบสอง น้องโรตีจัดโปรให้ แปดร้อย บาทนะคะ มีนี่ด้วย Golden Tiger Eye จัดโปรให้ เจ็ดร้อย ค่ะ เนี่ยรุ่น เจ็ดร้อยสิบสอง มิล เนี่ยค่ะ เจ็ดร้อย บาท โกเมนก็สวยค่ะ เจ็ดร้อย บาท ซิทรีนก็ให้ เจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วก็หิน rose quartz นะคะ นี่เลย ไซส์ สิบสอง มิล จัดโปรให้ หนึ่งพัน บาทค่ะ และมีหินไหมฟ้าพี่รุนแต่ว่าเป็นสีเข้มเนาะ ไซส์ สิบสอง มิล ก็ให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นกันค่ะ ไหมห้าสี อ่า เกรดนี้ สิบสอง มิล ไหมชัดเลย เกรดใสสวยเลยค่ะ นี้จัดโปรให้ อ่า สองพัน ค่ะ มีบูเรสอาเกตด้วยนี่เลย ใครที่ชอบบูเรสอาเกตนะคะ สีสวยเลยค่ะ ไซส์ใหญ่ด้วย สิบสอง มิล ชิ้นนี้ก็จัดโปรให้ หนึ่งพัน บาทค่ะ Sunstone อ่า หรือหินพระอาทิตย์เนี่ยค่ะ รุ้งสวยมากตามนี้เลยนี่ค่ะ ไซส์ สิบสอง มิลนะคะ จัดโปรให้ หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่งฟรีทุกชิ้นเหมือนกัน เก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โอเค ชิ้นนี้หินหยกนะคะ ตัวนี้จะไม่ผ่านการปรุงแต่งหรือการเผาหรือการแบบว่าทำสีใดๆทั้งสิ้นก็จะเป็นสีตามนี้เลย อันนี้หินหยกแท้เลยนะคะ ไซส์ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า มิลเลยค่ะ ชิ้นนี้น้องจัดโปรให้ หนึ่งพั พันห้าร้อย บาท ชอบชิ้นไหนพี่ๆก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ อ่า เดี๋ยวพี่ๆก็สามารถสอบถามมาได้หมดเลยค่ะ ชื่ออะไรความหมายยังไง แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวน้องแจ้งอีกที หรือสอบถามราคาเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ